ผลประชุมออกมาเป็นฉันใดแล้ว เอาหมอขาว
เอาต่อหัวเขานะงวดต่อหัวเขาแล้ว เอาเอา
หมอขาวเลยหมอขาวเลย
ต่อหัวหน้าต่อหัวหน้าต่อหัวหน้า
กูได้ไหม บอกว่าห้าห้าทีโต
ฝ่ายแดงนี่รามสูรนะครับขวัญใจพาราช พบกับดำเพชฌฆาต ขวัญใจน้องอนิวนะครับใครโคสอบบุญเกิดนะครับชิงกันแปดหมื่นนะคนนี้นะ สี่คนชัดเจนนะสี่ไอ้เอ้ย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 
เมื่อข่าวได้บ้างเมื่อข่าวได้
ดำมาจะได้ดำมาจะได้
ล้นแล้ว มันไปของเราเนี่ย
มันตอมถ้าไม่ลองบอกว่าอ้อมเร็วไปเลยเนี่ย
เราใหญ่ได้
ไปตอนไม่ใหญ่
เวลาสู้เอาเอาตกที่ว่าทาล้าง
มาบาดตอนแม่
เอามาห้องเรามาเบ่ง
โอ้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเอาลองรูปตรงเนี้ย
เอาหมดครับ
เดี๋ยวนี้มันล้างแล้ว
เขานี่ดูใหญ่นะดูใหญ่แต่เขากว้างนะ ใหญ่แต่เขากว้างดำนี่ตัวเล็กแต่เขาแคบเขาอยู่ไหนนะครับ ได้เข่าคาดตัว เอ้ยจางดินอยู่เลยตัวแดงนะ เข้ามาเข้ามา แดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะ
ขาวมือขาว
สองไม้นะสองไม้นะสองไม้นะ หัวอยู่สองไม้นะ
หัวเราเท่าวันแต่นี่เราจะ
มือขาวมือขาว มือขาว
แดงนี่มาดำปักไปดำปักไป ถือหัวถือเข่ากันอยู่นะครับถือหัวถือเข่ากันอยู่นะ คู่นี้เป็นคู่ที่ห้านะครับฝ่ายแดงนี่รามสูรขวัญใจพาราชนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่ดำเพชฌฆาตขวัญใจน้องออนิวฝ่ายโคสอบบุญเกิดนะครับ
มึงอย่าข้ามรั้วนะ ขาวนะ พิวพิวพิว
ราคาอยู่ตัวแดงนะราคาอยู่ตัวแดง
อยู่กับแม่แม่สองสองเรานะ จับนี่แข้งนี่หักด้วย ไว้ไหน
เออ
แดงเข้าไป
เอาเอาเด้อ
แวนสหายสักตังอย่าเลย
เวลาจะมาเจอมาตอนนี้ป้าปัวเนี่ยมวยก็วะเดี๋ยวร้องไห้ตีแน่นะว่า
ปากตรงโม่ เออเขาเออเขา
ดำดีมา
หนาหัวปากของผม
แดงว่าใดแดงว่าใด
นี่ไปไปเอาอย่างนี้
มันตอนเปิ้ลหวานกันเอากันถ้าตอนมันล้างแล้วเขาเอาแหมอ่ะ ก็รุดว่ากัน แต่มันหวานกันก็เล่นก็เล่นกัน
เล่น
ถือหัวเดือเขากันอยู่นะครับถือหัวเดือเขากันอยู่กลางสนามนะ
เอาละที่เอาได้ไม่ได้ที่มันร้อง
หมิ่นที่หัวด้วยข่าวอ่ะ
ง่ายเลยเนี่ย
ดึงหมิ่นที่หัวนะ
มือแดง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  มือแดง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 
พอถึงคำกันลุ่นแล้วไก่ดำเนี่ย
มือแดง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 
อ๋อมันรอราคาเหรอ อ๋อ ที่จะลองนั่งก่อนเนี่ย รอแล้วนอกมันรอหรอ
โลราคาสิบห้า
แดงนี่มา ดำปักไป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 ดำดอดำดอดำดอแดงเลี้ยวมา แดงเลี้ยวมา
เราแล้วเปิดวัดว่าจะรอ
ราคาดันรองนะราคาดันรองนะแดงคมไปราคาดันรองนะราคาดันรองนะ
แต่มันเนี่ยละมันเดี๋ยวไปแล้วอันนั้น อ่าก็ไปละ
แดงที่มา
ใส่มาด้วย
โอ้ดำมือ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 ดำ
เอาแล้วถ้าพูดเสมอน้ำเงินแล้วเฮ้ยแอมหัวตัว
มือดำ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 
เดินมือดำแล้วเลย ตัวดำแล้วเอาเลยไปได้เอาเลย เออเนี่ยว่ามันจะได้เหรอเนี่ย
มันก็เล่นกันสองตลบ ที่คนเสมอขาวก็มาเล่นดำ คนดำก็มาเล่นขาวเออ
ราคาข้ามันอยู่ดำนะสมาชิกนะ
เออเสีย
ราคาข้ามันอยู่ดำนะ
นั่นลองกันลองอย่างเดียว ช่วงไหนจะน่าเลยตา ถ้าก็สู้อีกแล้ว
ทอดก็มีกันโลดละ
ลงแล้วมันบอกเขา
เส้นดำไม่ดีรู้
เดี๋ยวมันเดียวก็ก็หัวไอ้ดำไอ้ดำมันจะไปที่อะไรเนี่ย
ถือหัวเท้าอยู่นะครับถือหัวเท้าอยู่นะ
ไอ้ดำก็จะไป
ตามตำรานะตามตำราเข้าสองสามคู่แล้วนะครับวันนี้ข้างขึ้นนะดำที่ไปเฮ้ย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  ดำอัดมาดำอัดมาดำอัดมาโอ้ แดงวิ่ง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  ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว
ไปแล้วเนี่ย ไปก็มาดำ
มาโดนกันลาวนะ
ใช่ไม่เช้าเฮ้ย
แดงวิ่ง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 
มันโดนกันลาววะ
เนี่ยไหนหรอ แรกดำไหม
มาเลย
ไม่มีครับไม่มี
เดี๋ยวแรกจะรถเอง
ขาวจะหน้าดำ มันมาแกวนเอาอย่างวะ
อ่าดำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลย เจ็ดนาทีนะครับเจ็ดนาทีนะ ฝ่ายดำดำเพชฌฆาตนะครับดำเพชฌฆาต
เอาเป็น เป็นมินิ happy อ่ะมินิความสุขไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ฝ่ายแพ้นะครับดำเพชฌฆาตขวัญใจน้องออนิวไข่โคสอบบุญเกิดนะครับเป็นฝ่ายชนะนะ
สนามเราจัดให้ โอ้ โอ้ทำท่าจะไม่